إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ท่านอิหม่ามบุคอรีได้บันทึกหะดีษบทหนึ่งไว้ในหนังสืออัลอาดะบิลมุฟรัด และท่านอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาก็ได้บันทึกหะดีษบทดังกล่าวไว้ในหนังสือมุสนัดของท่านเป็นหะดีษที่มีรายงานจากท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาท่านได้เล่าบอกว่า بلغني حديث عن رجل سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم ท่านจาบิรผู้เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวขึ้นบอกว่าฉันได้ยินมาว่ามีผู้ชายคนหนึ่งได้ยินหะดีษบทหนึ่งจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟัชตะรัยตุบะอีรอฉันจึงได้ตัดสินใจซื้ออูฐหนึ่งตัวซุมมะชะดัตตุอะลัยฮิเราะฮลีแล้วฉันก็ออกเดินทางจากนครมะดีนะห์ฟะซิรตุอิลัยฮิชะฮรอเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปหาซอฮาบะห์คนนั้นเป็นเวลาแรมเดือนด้วยกันฮัตตากอดิมตุอะลัยฮิอัชชามจนกระทั่งว่าฉันเดินทางมาถึงดินแดนชามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ หากว่าท่านทั้งหลายมีอีมานในหัวใจ ท่านจะรู้ว่าซอฮาบะห์ท่านนี้ให้ความสำคัญกับความรู้ให้ความสำคัญกับหะดีษของท่านรอซูลเพียงแค่บทเดียว เพียงแค่บทเดียวเท่านั้นเลยตัดสินใจที่จะซื้ออูฐตัวหนึ่งเพื่อที่จะเดินทางไปฟังหะดีษบทนั้นจากซอฮาบะห์คนดังกล่าวและการเดินทางไม่ใช่ใกล้ๆพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายจากนครมะดีนะห์ไปยังดินแดนชามพันกว่ากิโลใช้เวลาเป็นแรมเดือนเพื่อที่จะไปฟังหะดีษบทเดียวและหะดีษบทดังกล่าวที่ท่านจาบิรอิบนุอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเดินทางไปเพื่อที่จะฟังนั้นคือหะดีษอะไรพี่น้องท่านจาบิรบอกว่าฟะอิซาอับดุลลอฮิอิบนุอุนัยซินรอฎิยัลลอฮุอันฮุจนกระทั่งว่าฉันเดินทางไปถึงบ้านของซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าอับดุลลอฮ์อิบนุอุนัยส์รอฎิยัลลอฮุอันฮุฟะกุนตุลินบาวาบท่านจาบิรจึงกล่าวกับยามที่เฝ้าประตูบ้านบอกว่า กุลละฮูจาบิรุนอะลัลบาบไปบอกท่านอับดุลลอฮ์ว่าตอนนี้จาบิรอยู่ที่ประตูบ้านแล้วฟะกาลอิบนุอับดุลลาห์ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุนัยส์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ยินเช่นนั้นจึงถามกับยามบอกว่าคนที่มาเนี่ยจาบิรที่เจ้าว่าเนี่ยคือบุตรของอับดุลลอฮ์ใช่ไหมกุลตุนะอัมท่านจาบิรจึงตอบกับยามคนดังกล่าวว่าใช่ฉันคือบุตรของอับดุลลอฮ์ฟะคอรจะยะตะอุซาบะฮูฟะอะตะนะกะนีวะอะตะนักตุฮู พอท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุนัยส์ได้ยินดังกล่าวก็รีบออกมาจากบ้านแล้วเข้ามาสวมกอดกับท่านจาบิรและท่านจาบิรก็เข้าสวมกอดกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุนัยส์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาฟะกุนตุและท่านจาบิรจึงรีบกล่าวกับท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุนัยส์เป็นการบอกให้รู้ว่าสาเหตุของการมาในวันนี้ไม่ใช่เพื่อดุนยาพี่น้องแต่มาเพื่อที่จะเรียนรู้อยากจะฟังหะดีษบทหนึ่งจากท่านรอซูลโดยเหตุนี้พอให้สลามกันแล้วกอดกันเรียบร้อยแล้วสิ่งแรกที่ท่านจาบิรกล่าวกับท่านอับดุลลอฮ์คือถามเลยว่าหะดีซันบะลกะนีอันกะอันนะกะซะมิอตะฮูมินรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟิลกิศาส อับดุลลอฮ์ฉันได้ยินมาว่าหะดีษบทหนึ่งที่ท่านได้ยินมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นหะดีษที่พูดถึงเรื่องของการชดใช้ พูดถึงเรื่องของการชดใช้กันฟะคอชีตุอันตะมูตะเอาอามูตะกับละอันอัสมะอะฮูฉันกลัวว่าท่านจะตายฉันกลัวว่าท่านจะตายก่อนหรือไม่ฉันก็ตายก่อนก่อนที่ฉันจะได้ฟังหะดีษบทนั้นจากท่านท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุนัยส์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงกล่าวขึ้นบอกว่าซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลหะดีษบทดังกล่าวนั้นฉันได้ยินมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายุฮชะรุนนาสุยะมัลกิยามะห์มนุษย์จะถูกนำมาชุมนุมในทุ่งมะฮชัรในวันกิยามะห์อุรอตันในสภาพที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้ากุรลันในสภาพที่ไม่ได้ทำขิตานบุฮมาและในสภาพที่บุฮมา ท่านอับดุลลอฮ์บอกว่าพอพวกเราได้ยินหะดีษบทดังกล่าวจากท่านรอซูลพวกเราถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะมาบุฮมาท่านรอซูลแล้วคำว่าบุฮมันเนี่ยหมายถึงอะไรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าไลซะมะอะฮุมชัย พวกเขาไม่มีอะไรติดตัวมาเลยในวันกิยามะห์ซุมมะยุนาดีบิศอตินยัสมะอูฮุมินบุอดินกะมายัสมะอูฮุมินกุรบินพอเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงเรียกพวกเขา อัลลอฮฺตะอาลาจึงเรียกพวกเขาพร้อมกับพระองค์เรียกและพูดด้วยกับเสียงที่ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกล แค่ไหนพวกเขาจะได้ยินเหมือนกับคนที่อยู่ใกล้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวขึ้นบอกว่าอานันมาลิกอานัดดัยยานข้าคือกษัตริย์ข้าคือผู้พิพากษาวะลายัมบะกีลิอะฮัดินมินอะฮลินนารอัยยัดคุลันนารวะละฮูอินดะอะฮัดินมินอะฮลินญันนะติฮักกุนฮัตตาอะกุศะฮูมินฮุแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวกับบรรดามนุษยชาติในวันกิยามะห์บอกว่าวันนี้จะไม่มีชาวนรกคนใดจะได้เข้านรกตราบใดที่เขาเคยมีสิทธิ์ที่เขาเคยรังแกคนคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นชาวสวรรค์ชาวนรกคนนั้นจะไม่ได้เข้านรกจนกว่าว่าข้าจะเอาสิทธิ์นั้นคืนจากคนคนนั้นให้แก่ชาวสวรรค์คนดังกล่าวเสียก่อน ولا ينبغي لأحد من أهل الجنة أن يدخل الجنة ولأحد من أهل النار عنده حق حتى أقصه منه حتى اللطمة และจะไม่มีชาวสวรรค์คนใดจะได้เข้าสวรรค์ในวันนี้จนกว่าว่าข้าจะเอาสิทธิ์ที่เขาเคยมีจากชาวนรกชาวนรกเคยรังแกเขาใช่ไหมวันนี้ชาวสวรรค์คนนั้นจะยังไม่ได้เข้าสวรรค์จนกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะชดใช้สิทธินั้นให้แก่คนคนนั้นแม้กระทั่งว่าการตบหน้าเพียงแค่ครั้งเดียว บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลบอกว่าไกฟะวะอินนาอินนะมานะติลลาฮะอัซซะวะญัลละอุราตันกุรรันบุฮมาท่านรอซูลครับ เมื่อถึงวันนั้นแล้วพวกเราจะชดใช้กันได้อย่างไรในเมื่อพวกเรามาในวันกิยามะห์ในสภาพที่เสื้อผ้ายังไม่มี คีตานไม่ได้ทำและไม่มีสิ่งใดติดตัวพวกเรามาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงตอบบอกว่าบิลฮะซะนาติวัสซัยยิอาตพวกเจ้าจะต้องชดใช้กันด้วยกับความดีและก็ความชั่วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับในหะดีษบทนี้แปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าการชดใช้กันในวันกิยามะห์ไม่ได้ชดใช้กันด้วยกับเงินหรือทองแต่เป็นการชดใช้กันด้วยกับความดีความชั่วเพราะเวลาที่เราฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์อย่าว่าแต่มีสิ่งของติดตัวเสื้อผ้า ผ้ากาฟันที่ห่อเราวันที่เราตายยังไม่ติดตัวเราในวันนั้นคีตานก็ยังถูกกลับในสภาพเดิมรองเท้าก็ไม่ได้สวมใส่ฉะนั้นจะมีสิ่งใดที่จะมาชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยอาธรรมต่อพี่น้องของเขาได้ในวันกิยามะห์นอกจากความดีและความชั่วเท่านั้นและมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอะตะดรูนะมันมุฟลิสนี่พวกเจ้ารู้ไหมว่าคนที่ล้มละลายเนี่ยพวกเขาคือใครกันบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอัลมุฟลิซุฟีนามันลาดิรฮามะละฮูวะลามะตาท่านรอซูลครับคนที่ล้มละลายที่พวกเรารู้จักคือคนที่เขาไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีเสบียงติดตัวแต่เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยินเช่นนั้นท่านรอซูลจึงพูดขึ้นบอกว่าอินนัลมุฟลิซะมินอุมมะตีแต่ถ้าว่าคนที่ล้มละลายจากประชาชาติของฉัน คือใครพี่น้องยะตีเยามันกิยามะที่คือคนที่มาเมื่อเขาถูกนำมาถึงวันกิยามะห์เมื่อเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วมาถึงทุ่งมะฮชัรในวันกิยามะห์บิศอลาตินวะซิยามินวะซะกาตินเขามาพร้อมกับผลบุญที่เขาเคยละหมาดเคยถือศีลอดเคยจ่ายซะกาตกอดวะยะตีกอดชะตะมะฮาดาแต่ปรากฏว่าครั้งเมื่อเขามีชีวิตอยู่บนดุนยาเขาเคยด่าคนนั้นวะกอซาฟะฮาดาเคยให้ร้ายคนนี้วะอากะละมาละฮาดาและเคยกินทรัพย์สินโดยไม่ชอบของคนคนนั้นวะซะฟะกะดะมะฮาดาและเคยทำร้ายให้คนนั้นได้เลือดตกยางออกวะดะรบะฮาดาและเคยทุบตีคนนั้นคนนี้ฟะยุอตาฮาดามินฮะซะนาติวะฮาดามินฮะซะนาติเมื่อถึงวันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาความดีของคนคนนั้นเนี่ยเอาไปให้คนที่เขาเคยรังแกคนที่เขาเคยอาธรรมมาไว้ ฟะอินฟานิยัตฮะซะนาตุฮุกับละอัยยุกฎามาอะลัยฮิอุคิดะมินคอตายาฮุมฟะตุริฮัตอะลัยฮิซุมมะตุริฮะฟินนารแต่เมื่อก่อนที่เขาจะถูกตัดสินจนเสร็จสิ้นความดีไม่เหลือแล้วไม่มีความดีที่จะเอาไปให้ชดใช้ให้คนอื่นได้แล้วแต่ความชั่วของเขายังไม่หมดอัลลอฮฺตะอาลาจะเอาความผิดของคนอื่นที่เขาเคยอาธรรมนำมาให้คนคนนั้นแบกรับเอาไว้และเมื่อถึงเวลาสุดท้ายเมื่อเขาไม่มีความดีงามใดๆติดตัวอัลลอฮฺตะอาลาก็จะต้องจับคนคนนั้นโยนลงไปในไฟนรกท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือเรื่องสำคัญพี่น้องนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราได้ย้ำกับพวกเราและบอกให้พวกเรารู้ว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่เหมือนกับสิทธิที่เราปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราสามารถที่จะเสียใจและร้องไห้ขออภัยโทษกลับเนื้อกลับตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ในดุนยาแต่สิทธิที่เป็นสิทธิของอาดัมของมนุษย์เดียวกันของพี่น้องเดียวกันมันจะติดตัวเราไปตราบใดที่เราไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงไม่เปลี่ยนแปลงก่อนที่เราจะตายตรัสจึงกล่าวไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่ามันกานะละฮูมัซละมะตุนลิอาคีฮิมินอิรดิฮิเอาชัยอินท่านรอซูลบอกว่าวันนี้ใครก็ตามที่เขาเคยอาธรรมพี่น้องของเขาเคยข่มเหงเคยรังแกใครเอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกียรติก็ดีไม่ว่าจะเป็นให้ร้ายป้ายสีเขาก็ดีทำลายเกียรติของเขาก็ดีหรือเรื่องใดก็ตามท่านรอซูลบอกฟัลยะตะฮัลลันฮุมินฮุลยอมท่านรอซูลบอกวันนี้จงไปรีบไปขอฮาลาลกันซะ ไปขอมาอัฟกันซะไปเปลี่ยนแปลงไปแก้ไขไปแก้ตัวกันซะท่านรอซูลบอกกับละอัลลายะกูนดีนารุนวะลาดิรฮะมุนก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่ทรัพย์สินเงินทองไม่สามารถที่จะเอามาชดใช้กันได้ในวันกิยามะห์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับโดยเหตุนี้คนที่มีอีมานคนที่เขาเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮฺและศรัทธาต่อวันสิ้นโลกและรักตัวของเขาเนี่ยอย่างจริงใจเนี่ยเขาจะต้องระวังในเรื่องดังกล่าวเพราะอะไรพี่น้องเพราะการข่มเหงเพราะการรังแกคนเพราะการอาธรรมคนอื่นนั้นมันคือสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความมืดมน แต่ไม่ใช่ความมืดมนในดุนยาเท่านั้นแต่มันคือความมืดมนในวันกิยามะห์และเมื่อถึงวันกิยามะห์เราจะเอาแสงสว่างมาจากไหนพี่น้องหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้เราได้รับแก่ความมืดมนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่าอิตตะกุซุลมะพวกท่านทั้งหลายจงระวังการข่มเหงจงระวังการอาธรรมฟะอินนัซุลมะซุลุมาตุนเยามัลกิยามะห์เพราะการอาธรรมนั้นมันคือความมืดมนในวันกิยามะห์นี่คือสภาพของคนที่อาธรรมคนอื่นและคนที่ถูกอาธรรมล่ะพี่น้องคนที่ถูกข่มเหงคนที่ถูกรังแกในดุนยานี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครช่วยเหลือเขาก็ตามแต่พี่น้องจำไว้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ปล่อยให้บ่าวคนนั้นอยู่ในสภาพที่ถูกข่มเหงไปตลอดอัลลอฮฺตะอาลาจะช่วยเหลือเขาจะตอบรับดุอาของเขาดังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกว่า ซะลาซะตุนลาตุรัดดุดะอวะตุฮุมท่านรอซูลบอกคนสามจำพวกนี้ดุอาของเขาเวลาที่เขาขอจะไม่ถูกปัดแปลว่าเมื่อเขาขอดุอาอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของคนคนนั้นอัศศออิมุฮัตตายุฟติระคือคนที่ถือศีลอดจนกว่าว่าเขาจะละศีลอดวัลอิมามุอาดินอิหม่ามหรือผู้นำที่มีความยุติธรรมดะวะตุนมัซลูมิยัรฟะอุฮัลลอฮุฟาวกัลฆอมามและคนจำพวกที่สามคือดุอาของคนที่ถูกอาธรรมคนที่ถูกข่มเหงเวลาที่เขาขอดุอาอัลลอฮฺตะอาลาจะยกคำขอของเขาสูงขึ้นไปเหนือก้อนเมฆวะยัฟตะฮุละฮาอับวาบัสสมายกขึ้นไปแล้วเมื่อยกขึ้นไปอัลลอฮฺตะอาลาจะเปิดประตูชั้นฟ้าให้กับดุอาของคนคนนั้นแปลว่าดุอาของเขาสามารถที่จะขึ้นผ่านชั้นฟ้าไปได้แปลว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของคนคนนั้นวะยะกูลุร็อบและเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวกับคนคนนั้นบอกว่าวะอิซซะตีข้าขอสาบานต่ออำนาจของข้าละอันซุรันนะกะวะลาบะดะฮีนข้าจะช่วยเหลือเจ้าอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะหลังจากนี้ก็ตามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับฉะนั้นนี่คือสภาพที่พวกเราทุกคนจะต้องระวังเพราะอะไรพี่น้องเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้พวกเรารู้ถึงความยุติธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้ในดุนยาอาจจะไม่มีใครยุติธรรมกับเราเราอาจจะถูกข่มเหงแต่พี่น้องจำไว้อย่างว่าเมื่อใดก็ตามที่เรายืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์จะมีแต่ความยุติธรรม จะมีแต่ความยุติธรรมถึงขนาดไหนพี่น้องถึงขนาดที่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าละตุอัดดันนัลฮุกูกะอิลาอะฮลิฮาเยามัลกิยามะห์ท่านรอซูลบอกสิทธิต่างๆเนี่ยจะต้องถูกนำคืนกลับสู่เจ้าของของเขา ในวันกิยามะห์ฮัตตายุกาดะลิชชาติลจันจามินัชชาติลกอรนาถึงขนาดที่ว่าแกะตัวหนึ่งที่เคยมีเขาเนี่ยเคยชนแกะอีกตัวหนึ่งตายที่มันไม่มีเขา อัลลอฮฺตะอาลาก็จะชดใช้ให้แกะที่เคยถูกชนตายในโลกดุนยาในวันกิยามะห์ฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเวลาที่เรามองเห็นสัตว์สองตัวมันชนกันตายเราคิดว่าเรื่องนี้มันคงจบไปเพราะมันเป็นเพียงแค่สัตว์แต่มันไม่ใช่เช่นนั้นพี่น้องเพราะอะไรครับพอมาถึงวันกิยามะห์ไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวที่ถูกนำให้ฟื้นคืนชีพและถูกนำมารวมตัวกันในทุ่งมะฮ์ชัร มนุษย์ยินและสัตว์ทุกชนิดสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์สี่ขาสองขาสัตว์เลื้อยคลานหรือแม้กระทั่งว่านกก็ตามหรือแม้กระทั่งว่าไก่ที่เรานำมันมาตีกันทุกวันนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเราจับไก่มาตีกันตีกันแล้วมันก็ตายเราสนุกเราจ่ายตังค์เราพนันแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์ สัตว์เหล่านั้นมันจะฟื้นขึ้นมา แล้วมันจะต้องชดใช้ในสิ่งที่มันเคยถูกอาธรรมในดุนยาและสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันตายก็เป็นเพราะเราที่เรานำมันมาทรมานนำมันมาฆ่ากันนำมันมารังแกกันท่านอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าวะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิวะลาฏออิรินยะตีรุบิจนาฮัยฮิอิลลาอุมมะมุนอัมซาลุกุมอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าไม่มีสัตว์ชนิดใดที่อยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ไม่มีนกตัวใดที่มันบินด้วยกับปีกทั้งสองของมันบนท้องฟ้าอิลลาอุมมะมุนอัมซาลุกุมสิ่งต่างๆเหล่านั้นล้วนแต่เป็นประชาชาติเยี่ยงพวกเจ้าเราเป็นมนุษย์สัตว์ก็มีประชาชาติของมันนั่นเป็นเสือนั่นเป็นวัวนั่นเป็นนกนั่นเป็นสัตว์สี่ขานั่นเป็นสัตว์เลื้อยคลานอัลลอฮ์บอกมาฟัรนาฟิลกิตาบิมินชัยเรามิได้บกพร่องแต่อย่างใดอัลลอฮ์ตะอาลาไม่หลงลืมอัลลอฮ์ตะอาลาไม่บกพร่องเพราะทุกๆสิ่งถูกบันทึกเอาไว้ในเลาฮิลมะห์ฟูซทั้งหมดอัลลอฮ์บอกซุมมะอิลาร็อบบิฮิมยุฮชะรูนและพวกมันทั้งหมด สัตว์ทุกชนิดจะต้องถูกนำมาชุมนุมในวันกิยามะห์ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ตะอาลาก็กล่าวบอกว่าวะอิซันวุฮูชุฮุชิรัตและเมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกนำมาชุมนุมในวันกิยามะห์เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่มันจะต้องชดใช้ในสิ่งที่มันเคยกระทำต่อเพื่อนของมันหรือของมันในขณะที่มันมีชีวิตอยู่บนดุนยามีรายงานหะดีษที่ท่านอบีซัรรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่ากุนตุมะอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะนะฎรนาลิชาตัยนิตันตะติฮานพวกเรานั่งร่วมกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันหนึ่งในขณะพวกเราและท่านรอซูลนั่งมองไปยังสัตว์สองตัวแกะสองตัวที่มันกำลังขวิดกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับท่านอบูซัรบอกว่ายาอะบาซัรฮัลตัดรีฟีมาตันตะติฮานอบูซัรเจ้ารู้ไหมทำไมแกะสองตัวนั้นมันถึงชนกันท่านอบูซัรบอกว่าละอัดรีฉันไม่รู้ครับท่านรอซูลท่านรอซูลตอบบอกว่าลากินนัลลอฮะยัดรีวะซยักดีบัยนะฮุมาอัลลอฮฺตะอาลาแต่อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงรู้ว่ามันสองตัวนั้นชนกันเพราะอะไรและพระองค์จะตัดสินระหว่างมันทั้งสองในวันกิยามะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายฉะนั้นนี่คือสภาพของการตัดสินของอัลลอฮฺตะอาลาที่มีต่อบรรดาสัตว์เหล่านั้นในวันกิยามะห์แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่มันจะต้องชดใช้กันในวันกิยามะห์นั้นเป็นเพราะการที่มันละเมิดข้อห้ามไม่ได้หมายความว่าสัตว์เหล่านั้นเมื่อมันมีชีวิตอยู่บนดุนยาอัลลอฮฺตะอาลาสั่งห้ามมิให้มันทำร้ายรังแก ข่มเหงสัตว์ตัวอื่นเหมือนกับมนุษย์เปล่าเลยพี่น้องแต่อัลเลาะห์ตะอาลาชดใช้สัตว์ต่างๆเหล่านั้นในวันกิยามะห์เพื่อเป็นการให้ทุกสรรพสิ่งรู้ถึงความยุติธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหลังจากที่พระองค์ให้มันได้ชดใช้สิ่งที่มันเคยถูกอาธรรมกันแล้วในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ตะอาลาจะกล่าวกับบรรดาสัตว์เหล่านั้นบอกว่ากูนีตุรอบาพวกเจ้าจงกลายเป็นดินเป็นฝุ่นและเมื่อนั้นบรรดาสัตว์ทั้งหมดในทุ่งมะฮ์ชัรก็จะกลับกลายเป็นดินเป็นฝุ่นเหมือนครั้งแรกที่ก่อนที่มันจะถูกทำให้ฟื้นขึ้นมาและเมื่อบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเห็นสภาพดังกล่าวพวกเขาเลยปรารถนาและหวังอยากที่จะมีสภาพเช่นเดียวกับสัตว์คืออยากที่จะกลับไปเป็นดินเป็นฝุ่นเหมือนกับสัตว์ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้ในซูเราะห์อัมมะยะตะซาอะลูหรือซูเราะห์อันนะบะดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้บอกว่าเยามะยันซุรุลมารอุมากัดดะมัตยะดาเมื่อถึงวันวันนั้นคนจะมองเห็นความชั่วเห็นความดีในสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้ในดุนยาวะยะกูลุยาไลตะนีกุนตุตุรอบาวะยะกูลุลกาฟิรยาไลตะนีกุนตุตุรอบาและเมื่อนั้นบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็จะกล่าวขึ้นบอกว่าโอ้อนิจจาชีวิตของฉันฉันน่าจะกลับไปเป็นดินเป็นฝุ่นก็น่าจะดีท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายครับแต่เมื่อถึงเวลานั้นมันสายไปแล้วมันสายไปแล้วเพราะมันหมดเวลาที่มนุษย์จะสามารถแก้ตัวในสิ่งที่พวกเขาเคยปฏิบัติเอาไว้แล้วอักูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวัลลซีนะกะฟะรูละฮุมนารุญะฮันนัมและบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาพวกเขาจะต้องถูกลงโทษในไฟนรกญะฮันนัมลายุกฎาอะลัยฮิมฟะยะมูตูพวกเขาจะไม่ถูกทำให้ตายเมื่อถึงวันกิยามะห์วะลายุคัฟฟะฟุอันฮุมมินอาซาบิฮาและการลงโทษที่พวกเขาได้รับนั้นจะไม่ถูกลดหย่อนลงไปแต่อย่างใดกะซาลิกะนัจซีกุลละกะฟูรนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะตอบแทนทุกๆคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮุมยัสตริคูนฟีฮาและพวกเขาจะกรีดร้องจะส่งเสียงร้องในขณะที่พวกเขาถูกลงโทษในไฟนรกร็อบบะนาอัคริจนานะอะมันซอลิฮันฆอยรัลลซีกุนนานะอะมันพวกเขาจะกล่าวขึ้นบอกว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของพวกเราขอพระองค์ได้โปรดให้พวกเราออกไปจากนรกให้พวกเรากลับไปมีชีวิตอยู่บนดุนยาเพื่อที่เราจะได้ทำคุณงามความดีไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยปฏิบัติเอาไว้ก่อนหน้านี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวกับบรรดามนุษย์เหล่านั้นบอกว่าอาวะลัมนุอัมมิรกุม ข้ามิได้ให้พวกเจ้ามีชีวิตอยู่หรือมายะตะซักกะรุฟีฮิมันตะซักกะรเพื่อที่พวกเจ้าจะได้ใคร่ครวญจะได้ตรึกตรองจะได้นึกถึงสิ่งที่เวลามีคนมาเตือนพวกเจ้า วะญาอะกุมุนนะซีรและแน่นอนได้มีคนมาเตือนพวกเจ้าแล้วฟะซูกูฟะมาลิซซอลิมีนมินนะซีรดังนั้นวันนี้พวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษอันเจ็บแสบและบรรดาผู้ที่อาธรรมต่อตัวของพวกเขาบรรดาผู้ที่ข่มเหงพวกเขาจะไม่มีผู้ใดช่วยเหลือแต่พวก ไม่มีผู้ใดช่วยเหลือพวกเขาแต่อย่างใดและการอาธรรมในอายะนี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันคือการอาธรรมที่เลวร้ายและใหญ่หลวงและน่ารังเกียจที่สุดและการอาธรรมนั้นที่อัลลอฮฺตะอาลาและรอซูลของพระองค์ได้ทรงห้ามพวกเราเอาไว้นั้นมีอยู่3ประการด้วยกันประการแรกนั่นคือการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นร่วมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการวิงวอนต่อสิ่งอื่นร่วมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการขอความช่วยเหลือต่อยินกับชัยฏอนการไปหาหมอดูการทำไสยศาสตร์หรือสิ่งอื่นๆหลายๆประการที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราและได้ห้ามพวกเราเอาไว้ซึ่งผู้ใดก็ตามที่ไม่กลับเนื้อกลับตัวไม่เตาบัตตัวก่อนตายและความผิดนั้นติดตัวไปถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่มีทางอภัยให้แก่เขาเพราะอัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุ อัยยุชรกะบิฮิอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์จะไม่อภัยให้แก่คนที่ทำชิริกต่อพระองค์นั่นก็คือมาถึงวันกิยามะห์วะลากินวะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมะยะชาแต่อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยในความผิดอื่นนอกเหนือจากชิริกสำหรับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เท่านั้นและประการที่สองนั่นก็คือการข่มเหงการรังแกในระหว่างพี่น้องด้วยกันและอัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ปล่อยให้คนคนหนึ่งรังแกคนคนหนึ่งจนกว่าพระองค์จะให้คนคนนั้นจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยรังแกเคยข่มเหงพี่น้องของเขาไม่ในดุนยาก็มาถึงวันกิยามะห์และประการที่สามนั่นก็คือการข่มเหงต่อตัวเองนั่นก็คือการรังแกต่อตัวเองโดยการทำความผิดชนิดต่างๆซึ่งความผิดเหล่านั้นไม่ถึงขั้นการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสภาพที่แท้จริงของมนุษย์พี่น้องนี่คือสภาพที่แท้จริงนี่คือการมีชีวิตของเราในดุนยานี้แต่การมีชีวิตของเราในดุนยานี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายมันเป็นเพียงแค่ชีวิตเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น40ปี50 60 70ปีเท่านั้นพี่น้องแต่เมื่อไรที่ถึงวันกิยามะห์นั่นคือชีวิตที่แท้จริงมันคือชีวิตตลอดกาลมันคือชีวิตที่สถาพรแต่ชีวิตที่ตลอดกาลในโลกหน้ามันมีสองตัวเลือกพี่น้องจะอยู่นรกหรือไม่อยู่สวรรค์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายคนที่มีอีมาน คนที่เขารักตัวของเขาวันนี้ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้เขาจะต้องเตรียมพี่น้องเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมเสบียงให้พร้อมเตรียมคำตอบให้พร้อมในเมื่อเขารู้แล้วว่าวันวันหนึ่งเขาจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะถามในสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติแต่คำตอบที่เขาจะต้องตอบอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องต้องตามไหนถูกต้องตามอะไรพี่น้องถูกต้องตามสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาและการปฏิบัติที่เขาเคยปฏิบัติเอาไว้ในดุนยาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงเป็นคนที่เกรงกลัววันแห่งการฟื้นคืนชีพเพราะการเกรงกลัววันดังกล่าวจะทำให้พวกเรานั้นออกห่างและจะทำให้พวกเรานั้นรอดพ้นจากการกระทำความชั่วและรอดพ้นจากการถูกลงโทษในวันดังกล่าวแต่เราก็อย่าได้เป็นคนที่สิ้นหวังในความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้พวกเรารู้ถึงสภาพของชาวสวรรค์เมื่อพวกเขาเข้าสวรรค์พวกเขาต่างพูดกันในวันกิยามะห์บอกว่าอินนากุนนากับลุฟีอะฮลินามุชฟิกีนชาวสวรรค์จะสนทนากันเมื่อเข้าสวรรค์แล้วพวกเขาจะพูดขึ้นบอกว่าแท้ที่จริงพวกเราก่อนหน้านี้ในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาพวกเราเนี่ยเคยกลัว และความกลัวเหล่านี้แหละอัลลอฮฺตะอาลาฟะมันนัลลอฮุอะลัยนาวะวะกานะอะซาบัสซะมูมความที่พวกเรากลัวอัลลอฮ์กลัวการลงโทษกลัวการตัดสินในวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจึงเมตตาพวกเราจึงโปรดปรานพวกเราให้พวกเรารอดพ้นและให้พวกเรารอดพ้นจากการลงโทษด้วยกับไฟนรกในวันกิยามะห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราและครอบครัวของพวกเราให้พ้นจากการลงโทษในวันที่พวกเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้พวกเรานั้นเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ได้รับการตอบแทนด้วยกับสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.